เอาสบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอาหารดีอีกแล้วพี่น้อง ถือว่าหมานตามเคยพี่น้องนี่ สัตว์ป่าพี่น้อง สัตว์ป่านี่ ถือว่าหนูพี่น้องเอ้ย หนูพุกเนาะ โอ้ย โตใหญ่เลยมื้อนี้ ได้โตเด็ดเลยพี่น้อง เบิ่งหางเลยพี่น้อง เกือบส่ำนิ้วชี้พี่น้องเอ้ย หนูพุกเด้อพี่น้องเด้อ หมานตามเคยพี่น้อง ส่ำแขน กำบ่หุ้มเด้อ กำบ่หุ้มพี่น้อง หมานนี่แล้วมื้อนี้ สิมาเฮ็ดเมนูกินพี่น้องเอ้ย โอ้ กำบ่หุ้มพี่น้อง จักใหญ่หรือน้อยบ่จักเนาะ หมานๆ ตามเคยพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวห้ามเนาะ ก็บ่ถึงขนาดน้อยเกินไป
เดี๋ยว มาเทียบใส่แมวนี่
ฮะ
เทียบใส่กับแมวนี่
ใช่
หน่อยใหญ่เทียบใส่กับแมวนี่
เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กับแมวน้อยเนาะพี่น้อง กับแมวพี่น้อง ดูพี่น้องเบิ่ง
เลข ดูพี่น้อง 11
สูสีกันเลยพี่น้อง แมวกับหนูพี่น้อง แมวนี่ถือว่าบ่กล้ากัดเลยพี่น้องเอ้ย โตสูสีกันเลย ส่ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ขายได้
สุดยอด สุดยอด หมานตามเคยพี่น้องเอ้ย
อยู่มันกล้วยได้ ได้
หางมันคือกุดชุบ
เออ เฮ็ดหนูกินให้ได้
แล้วล่ะ
ลาบหนูพี่น้อง ลาบหนู เมนูลาบหนูพี่น้อง หนูได้เมื่อคืนนี่สองโตพี่น้องเอ้ย หนูพุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลาบเห็ดลาบนี่ เชฟบ่าวบุญตังคนโก้เนาะ บ่าวผู้ไทย เชฟบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ
น่า
พี่ได้คนหมานพี่ได้
คนหมานอยู่พี่ได้อพี่น้อง
โอ้ พี่คนหมาน
หมานคือเก่าพี่น้อง หมานคือเก่า กินข้าวสามัคคีพี่น้อง
เออ ครับพี่
เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
จงบ่ทันปักนิ้วก็นำแล้วน้ำใหม่เยอะ
ผักกินกับพี่น้อง อุปกรณ์เนาะ ผักหอม ผักหอมเนาะ มีหมากกระถิน เขตบ้านเหนือสิเอิ้นหมากเกษตร มันก็สี่กินครับพี่น้อง นี่มันเซฟกำลัง ตามมันนั่นอยู่เนาะ แนมเบิ่งกล้องแน่
โอ้โห
อ๋อ ตามยังนี่ ตามยังตามยังตามยัง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเนาะ
อืม
ข้าวคั่วข้าวคั่ว มาพี่น้องมามามา หาเที่ยงเกิดพี่น้องเอ้ย มากำลังเห็นเลย
ตอนนั้น
รอนยัง
เอาคือว่าอันเสือ11โต
มีอะไร
เหล้าเอ้ย
กำลังว่าสิยกอะไร
ว้าวฮะ
เอาเมื่อคืนกินเสือ11โตจนฮอด10โมง
ว้าจนเกือบเต็มชามพี่น้องเลยเต็มท่ามเลยพี่น้องเกือบเต็มชามเลย
งูสองตัว
สองโตพี่น้อง
แสดงมันนักลวงแห้งเนาะ
เอาจนฮอด11โมงกินแต่อันนั้น7โมง เสือ11โตทุกนี่เลย4คนหมด
มันบ่คุยบ่ยังเลย
โอ้มันเฮ็ดขางเนาะ
ข้าวเฮ้ย
เบื้องหนังมันน่ะ
หนังหนูหนังหนู
เออหนังหนูแหละ
บ่มีดอกหนังมัน
เอาล่างแล้วก็ต้มนั่นเลย ต้มใส่มัน
เอาหีหนูไหม
มีไหม
เอ๊บ
หัวเฮ้ยใช้ไปพักนะ
ลงเลยบ่
ใช่เลย
เอาน้ำปลาแดกดิจ้ะ
คนหัวเขาครัว
น้ำปลาแดกดิจ้ะน้ำปลาดอกปลาแดกยังบ่ได้ใส่ก่อนบ่เฮ้ย
อย่าพักกันหมาดด้วย เพราะว่า
อันนี้ผักหอมพี่น้องผักหอม หอมบัวหอม เปเนาะ มีข้าวคั่วพี่น้อง กำลังจะทำมะเขือต่อเนาะ โอ้
เอาบ่จับเลย เอาก็เอาน้ำอุ่นแน่ลงก็ได้
เอาน้ำต้มเลยก็ได้
ปรุงเลย
อันนี้เห็นยังตัวนี้
ต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องในเนาะหนูเด้อพี่น้องเด้อ มันได้หม้อหนึ่ง ใส่มันพี่น้อง ใส่หนูใส่หนูกำลังที่ต้มพี่น้อง
เข้มเลิกเว้ย
อันนี้เค็ม
เห็นไหมเห็นไหม เอายกขึ้น
มาได้พี่น้องเด้อมาสิ
ยกขึ้นเห็น มาพี่น้องพี่น้อง หลับหนูกำลังแล้วพี่น้องเนี่ย
มาได้พี่น้องเด้อ
ทำไม่แล้วมัน
ยกขึ้นดูจ้ะ
มีรสชาติประเด็ก โอเค
เอ้ย
หนูพี่น้องนี่กับกัน ผักกินนิน บ้านเฮาผักกระโดนเฮ้อ
กระโดน
เลยเลย
น้าแตก
ใส่ผ้าเอื้อนสูงเลย
นี่พากันสูงเขาก็แบ่งอย่างนี้ อยู่นี่แหละ
อย่าลืมเพิ่นได้
เออ
จะทินจะถาม
ว่าดอกโอ้ยว่าไปเลยบักหามึง
นายไปมันยังเป็นนิดเดียวเลย
เงินคนไหนถึงนี่คนเดียววะกำนี้มีเลยจ้ะ
เออมี
กินลาบหนูนะ
ผ่ามา ผ่ามา
ก่อนเลย
ใช่เต็มผ่าเอามาอยู่บ่
มาพี่น้องกินข้าวสามัคคีกินข้าวสามัคคีแซ่บ
ซอยเครื่องในก่อนเต็มเลย ได้แต่ผ่าบ่เผ็ดไว้ใช่ไหม